นี่ครับ ตั๋วด้วงครับ มะนาว หอมแดง พริกนิดหน่อยครับ เรียกเข้าปากผมนะครับ หนอนนี่ก็ดิ้นอยู่ในปาก ไปซ้ายพ่อง ไปขวาพ่อง ลองขบเอาครับ เวลาขบนะครับ ตั๋วมันจะแตกครับ มันจะมีกลิ่นมัน มันคล้ายๆกับบ่าป๊าวครับ เดี๋ยวเฮาแจ่ไว้ กลิ่นกล้วยนิดหน่อย เดี๋ยวเฮากัดมะนาวตี้เฮาแจ่ไว้ มันจะออกส้มๆ พริกส้ม เผ็ด มัน เก็มเกลือนิดหน่อย ผมว่า เป็นเมนูตี้ใจ๊ได้ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องครัวในฟาร์มของเฮานะครับ จะพามาดูด้วงสาคูนะครับ ตี้เฮาเลี้ยงไว้นะครับ เลี้ยงไว้ได้ประมาณ 1 เดือนกว่าแล้วครับ เดี๋ยวเฮาจะปามาดูว่าใหญ่หรือยังนะครับ ก่อนตี้จะดูนะครับ ฝากติดตามช่องครัวในฟาร์มทาง YouTube และเพจกับแกล้มขั้นเทพใน Facebook ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอมาดูกันเลยครับ นี่ครับ จากตี้เฮาเลี้ยงได้ 1 เดือนแล้วนะครับ เดือนกว่าๆ นะครับ เดี๋ยวเฮาจะลองมาดูว่ามันใหญ่หรือยัง เริ่มกินได้หรือยังนะครับ ตอนนี้ก็มีน้อยก็มีนะครับ ใหญ่ก็มีนะครับ เดี๋ยวเฮาจะเอาไป ใส่ตั๋วใหญ่เอาไปกินนะครับ
โอเค
มันก็จะมีกลิ่นน้อยนะครับ ตี้มันเลี้ยงสาคูมานะครับ กลิ่นมันก็จะออกฉุนๆ หน่อย แต่เฮาก็ต้องหาตั๋วใหญ่ๆ ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ ตี้มันพอกินได้เนาะครับเนาะ เลี้ยงมาได้ประมาณเดือนกว่าๆ นะครับ ตอนนี้ก็ยังบ่โตมาเต็มที่นะครับ อีกประมาณสัก 10 วันเนาะครับเนาะ มา 10 วันก็คงจะโตเต็มที่ตี้จะพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เป็นเมนูตี้บางคนก็ชอบกินเนาะครับเนาะ บางคนก็บ่ชอบกินนะครับ เพราะว่ามันก็บางคนก็แบบหยีๆ หน่อยเนาะครับเนาะ แต่บางคนก็ชอบนะครับ ถาดนี้มีไม่เยอะ ตัวเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวดูถาดหนึ่งนะครับ ถ้ามันได้คือว่าตัวนี้มันจะเริ่มแห้งหมดแล้วครับ มันจะบ่ค่อยมีน้ำอย่างอี้นะครับ นี่แปลว่ามันจะถึงระยะ มันมาถึงเวลาเดียวครับ แต่เฮาอยากจะลองมากินแล้วนะครับ บางตัวก็ยังน้อยอยู่นะครับ น้อยดีว่ายังแหมพุนะครับ ประมาณสัก15 วันนะครับเนาะ ถึงเป็นเดือนนะครับก็กินได้ครับ แต่มื้อนี้เขาสามารถเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ได้นะครับ แหมประมาณเดือนกว่ามันก็จะแห้งเสร็จ มันก็จะเกิดเป็นตัวนะครับ แล้วมันจะเข้าเป็นคล้ายๆเป็นฟักนะครับ อยู่ทางไหนนะครับ ถ้าจะเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ก็ได้นะครับ ตัวนี้ ครับ หลังจากที่เขาไปเอาตั๋วด้วงที่ออกจากถาดที่เขาเลี้ยงไว้แล้วครับ ตอนนี้นะครับ เขาจะมาใส่ น้ำนะครับ เผื่อล้างนะครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่น้ำ แล้วก็ใส่เกลือครับ เกลือลงไปครับ เล็กน้อยครับ คือล้าง ตัวด้วงครับ แล้วก็ใส่พริกไทยลงไป บ่หื้อไอ้มันสาบเหม็นกลิ่นนะครับ แล้วก็คนนะครับ คนจนอัน เกลือ ละลายเนาะครับเนาะ คนทิ้งไว้นะครับ บ่ต้องกลัวครับ มันบ่ตายครับ ด้วงพวกนี้ครับ แช่ทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับเนาะ ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเขามาเอาออกครับ ว่าจะเอาอย่างต่อไปเนาะครับเนาะ ครับ หลังจากที่เขาแช่ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวเขาจะเอาออกนะครับ นี่เขาจะเอาออกนะครับ ด้วงบ่ตายนะครับ ด้วงยังเป็นๆอยู่ ครับ เขาเอากลิ่นคาวกลิ่นอย่างของด้วงออกนะครับ น้ำที่เขาแช่ครับ มันจะออกกลิ่นสียี่เลยนะครับ นี่ทิ้งเลยครับ นี่เขาก็จะมาใส่ไว้แหมหนึ่งคืนนะครับ ที่ใส่ก็จะมี อัน ขุยมะพร้าวนะครับ ที่ไอ้จากมาจากที่เขากั้นน้ำกะทิมาเนาะ ใส่ลงไป กล้วยครับ ใส่ลงไป แล้วก็ใส่ด้วงลงไปนะครับ ที่ใส่ อันมะพร้าวนะครับ กับ กล้วยนี่ไปนะครับ เพื่อจะให้ตัวด้วงนี่ครับ ได้กินกล้วยกับกินมะพร้าว เพื่อจะมีความมันนะครับ ที่เขาจะได้กิน ไอ้ตัวด้วงนะครับ ถ้าเขามากินเลย มันจะสาบสาคูครับ มันจะ บ่อร่อยครับ มันจะเหม็นนะครับ คือมันกินเสร็จประมาณคืนหนึ่ง คือมันจะขับถ่ายออกมาเนาะ ตี้ตังในตัวด้วงครับ มันจะขับถ่ายออกมาเป็นของเสียนะครับ แต่ซึ่งในต๊องมันก็จะมี แต่มะพร้าวนะครับ กับกล้วยนะครับ ซึ่งเขาจะทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ หลังจากหนึ่งคืน เดี๋ยวเขาก็จะมาดูว่าเขาจะทำเมนูอย่างครับ อาจจะเปิดพิสดารนะครับ แต่ครับนี่ครับ แค่นี้ครับ เราทิ้งไว้แล้วครับ หนึ่งคืนครับผม ครับ หลังจากตี้เฮาอันหื้อด้วงนะครับ ได้กิ๋นอันกาบมะป๊าวกับไอ้กล้วยไปคืนนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี้เฮาจะมาเอาออกนะครับ ออกแล้วเฮามาแจ่น้ำเกลือกับพริกไทยเนาะ ทีนี้เฮาจะเอาเกลือใส่ก่อนครับ เกลือ แล้วก็พริกไทยครับ ครับ แล้วก็นี่ก็จะเอาด้วงออกแจ่ไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ตี้เฮาได้อันเอามาพักไว้แต่ตะวาเนาะครับเนาะ ครับ หลังจากตี้เฮาแจ่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับ นี่ครับ ด้วงเฮาครับ จะเป๋นสดๆ นี่ครับ ยังดิ้นอยู่ครับ วันนี้ผมจะมาเปิดเมนูพิสดารนะครับ โดยก๋านตี้ว่ากิ๋นด้วงเนี่ยครับ ดิบๆ เนี่ยครับ แจ่น้ำป๋าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องเคียงก็จะมีมะนาวหั่นนะครับ หอมแดง พริก กระเทียมนะครับ ใส่ลงไปแล้วครับ แล้วก็น้ำป๋าครับ แจ่นะครับ หันหนอนดิ้นแล้วรู้สึกแบบน้ำลายปุเลยครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ตามด้วยพริกไทยให้หน่อยครับ ใส่ไป อ๋อ โน่ เดี๋ยวลืมจ้อนมา ตัวเองเอาจ้อนครับมา ครับ นี่ครับ ดูครับ ดูไปนี่ครับ เฮาจะลองเปิดพิสดารด้วยครับ ในก๋านตี้ว่า กิ๋นด้วงสาคูครับ แบบสดๆ นะครับ เนาะ ลองมาแล้วครับเนี่ย ครับ นี่ครับ ตั๋วด้วงครับ มะนาว หอมแดง พริกนิดหน่อยครับ เรียกเข้าปากผมนะครับ หนอนนี่จะดิ้นอยู่ในปาก ไปซ้ายห้องไปขวาห้องเราครบเอาครับ เวลาครบนะครับ ตัวมันจะแตกครับ มันจะมีกลิ่นมัน มันคล้ายๆกับบะเป้าครับเดี๋ยวเขาแจไว้ กินกล้วยนิดหน่อย เดี๋ยวเขากัดมะนาวเดี๋ยวเขาแจไว้จะออก ส้มๆพริกส้ม เผ็ด มัน เก็มเกลือนิดหน่อย ผมว่า เป็นเมนูที่ใจได้ครับ ลองกินแบบ บะหมี่ พริกมะนาวด้วยครับ โอ้ยไปดูให้มันร้องละ ขาดยางเฮ้ยเอาอัน นี่มาตัวละ ของแกอัน มันอ่ะ
ครับ
มันจะมันเอาเนาะ มันมีความมันสับกินหมดเปล่าอยู่ ในตัวครับ ป้าถือว่าผมว่าถือว่าสุดยอดครับ
ครั้งแรก
โคมา มันมาแตกมาในปากรู้สึกแบบ
กินได้อะ
ร้องกัน โอ้ มัน ไม่ทราบกินแบบเป้ากินกล้วยนิดหน่อยเดี๋ยวเขาได้แจกไว้แต่เมื่อคืน
ครั้งแรกในชีวิตครับ
เดี๋ยวขอคาสักวันครับ
มันเนาะ มัน
วันนี้หน้ามาแอลหานะครับเดี๋ยวจะเชิญหน้าลองมาจิ้มเปิดพิสดารกับผมครับ มาแล้วครับหน้า
มาเข้ามา
หน้านี่ถ้าใครได้ดูตอน EP 3นะครับคนนี้จะเป็นสลาลาบเป็ดผมนะครับลาบเป็ดสไตล์ควันในฟาร์มนะครับ
ไหนลองจิ้มพอแล้ว
แล้วนะมา
ต้องสักโบกเหรอต้องใส่ก่อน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 
ใส่ก่อน
หม้อเนาะ
อ่า
กินด้วยกันแล้วเนาะ
ลองมา ครับกินแล้วยุดมาได้นะครับ
ครับ ลองสองตัวเลย
ไม่หอมน้องก็ตัวมันจะ
ลองสองตัวเลย
เหมาะ
น้องก็ตัวมันจะซาบ
มันเนาะ
มัน
มัน
เอาควบออกไปเรา
โอ้ตกก้อนเลยเราอาดดู
ดีเลย
หอมเป้า
สุดยอด
หอมกินเป้า ครับผม
จะกินกับข้าวผมได้นะครับ เมนูนี้ครับ มันก็กินกับ
เขาท่าเขาท่าเน็ตเน็ตเน็ต
ไอ้น้ำที่มีขาวๆน้อยครับ
สุดยอดครับสุดยอด เมนูเด็ดแน่
เขาท่าก็
เหมาะ
เขา
สุดยอด
อ่า
ครับ
ติดใจละติดใจติดใจ
เอาละลองเอาติดใจแล้ว
โอเค
ปล่อย
มา
เด้อ
มัน
อยู่เฮ้ยเขาเคยกินแล้วเจอเนาะ
ถ้ามันดิ้น
ลองติดใจแล้ว
ครับ
โอเคครับ
โอเคโอเคมาชุดจัดครับ
เนาะ
ครับ เดี๋ยว ผมว่า นี่ครับ
รสชาติมันหอมนี่หอมเปล่า
ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ เดี๋ยวนี่มันก็อีกประมาณสักอาทิตย์2 อาทิตย์นี่เขาจะมันจะตัวใหญ่กว่านี้ครับ เดี๋ยวเขาจะมาลองดูว่าเขาจะทำอย่างพ้อง ตอนนี้ผมขอแบบกินแบบ
หันเขาทำหันเขาทำเขาทำมา
ให้มัน ว่า ได้รู้รสชาติแต่ของเขาว่า
สด
ไอ้ด้วงสาคูสดนะครับเนาะ
ๆ มันหอมเปล่า
มัน หอมกลิ่นมะเป้า
หอมหอมมัน
ถ้าไข่เพชรไข่เปรี้ยวก็เครื่องเคียงครับ เอาไป นี่เมนูที่ ผมได้ลองคิดค้นดูนะครับเนาะ เดี๋ยวจะลองดูว่าเมนูหน้าผมจะเอา ด้วงที่ผมเลี้ยงไว้มาทำอย่างครับ แต่วันนี้ผมขอลาแค่นี้ก่อนครับ อย่าลืม ฝากกดติดตามช่องครัวในฟาร์มทาง YouTube นะครับ เพจกับแก้มคันเทพด้วยนะครับทาง Facebook ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ